มาคลายข้อสงสัยกับเจ้าของธุรกิจมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มใช้ LINE OA วันนี้มี 10 คำถามที่พบบ่อยๆจากผู้เรียนที่เราเก็บมาฝากเพื่อนๆ ที่อาจจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ LINE OA มีคำถามอะไรบ้าง ตามมาฟังกันเลยค่ะ
ID บัญชี LINE OA จำยากมาก มีวิธีที่ดีกว่านี้ไหม
เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยค่ะ และเป็นคำถามที่โค้ชเจอบ่อยสุดๆเลยค่ะสำหรับคนที่เพิ่งสมัครบัญชี LINE OA มาครั้งแรกนะคะ แน่นอนค่ะว่าคุณจะได้ ID แบบสุ่ม ซึ่งแน่นอนค่ะว่าจะจดจำยาก แอดยาก แล้วก็บอกต่อยากค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วคุณสามารถอัปเกรด แล้วก็สมัครเป็น Premium ID มีค่าใช้จ่ายเพียงแค่ 444 บาทต่อปีเท่านั้น โดยคุณสามารถสมัครเป็นชื่อเดียวกับชื่อแบรนด์คุณได้ โดยใช้ภาษาอังกฤษ ตัวเลข และก็สัญลักษณ์พิเศษไม่ว่าจะเป็นจุด ขีด และก็ underscore โดยมีอักษรรวมกันทั้งหมดได้ 18 ตัวอักษรค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะเมื่อคุณสามารถเปลี่ยน ID แบบสุ่มมาเป็นชื่อแบรนด์ของคุณแล้วนะคะ ย่อมทำให้ร้านค้าของคุณดูเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นทำให้ลูกค้าเชื่อว่าร้านค้าของคุณเป็นร้านค้าตัวจริง และก็ที่สำคัญค่ะ แอดง่ายบอกต่อง่าย แล้วก็ค้นหาเจอได้ง่ายด้วยค่ะ
ข้อที่ 2 นะครับ อยากได้โล่สีน้ำเงินบ้าง ต้องสมัคร Premium ID ก่อนหรือเปล่า
จริงๆแล้วค่ะไม่จำเป็นต้องสมัคร Premium ID ก่อนนะคะ คุณสามารถขอเป็นบัญชีรับรองก่อนได้เลยค่ะ
ข้อที่ 3 นะครับ มีบัญชี LINE OA อยู่แล้ว สามารถเปลี่ยนเป็นโล่สีน้ำเงินได้ไหม
สำหรับใครที่มีบัญชี LINE OA อยู่แล้ว และอยากอัปเกรดเป็นโล่สีน้ำเงินนะคะ สามารถทำได้ง่ายๆเลย เพียงแค่คุณเข้าไปกรอกแล้วก็สมัครขอเป็นบัญชีรับรองนะคะ มีค่าใช้จ่ายเพียงแค่ 888 บาทตลอดชีพ บอกได้เลยค่ะว่าคุ้มมากๆค่ะ
ข้อต่อไปนะครับ ถ้าอยากสมัครบัญชีรับรองมีขั้นตอนอะไรบ้างคะ
สำหรับขั้นตอนการสมัครเป็นบัญชีรับรองนะคะ มีเพียงไม่กี่ขั้นตอนเองค่ะ บอกได้เลยว่าทำตามไม่ยากเลยค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าทำยังไงค่ะสำหรับใครที่ทำผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ แนะนำให้เข้าไปที่ manager.line.biz ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คลิกตั้งค่า แล้วก็เลือกตั้งค่าบัญชี คลิกรับรองบัญชี แล้วก็ให้คุณกรอกข้อมูลธุรกิจให้เรียบร้อย อย่าลืมแนบลิงก์ธุรกิจ จะเป็นลิงก์โซเชียลมีเดียก็ได้ค่ะ ส่งเรื่องยื่นใช้เวลาประมาณ 2 วันทำการ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถอัปเกรดเป็นโล่สีน้ำเงินได้เลยค่ะ
ข้อ 5 ครับ เมื่อก่อนใช้บัญชีส่วนตัว เราสามารถย้ายข้อมูลลูกค้าจากบัญชีส่วนตัวมาอยู่ใน LINE OA ได้ไหมคะ
กรณีนี้นะคะยังทำไม่ได้นะคะสำหรับใครที่อยากให้เพื่อนนะคะ จากบัญชีส่วนตัวย้ายมาบน LINE OA แนะนำให้คุณส่งเป็น QR code หรือเป็นลิงก์ให้เขาจะดีกว่าค่ะ
ข้อที่ 6 ครับ แล้วร้านค้าสามารถแอดลูกค้าได้ไหมครับ
ร้านค้าไม่สามารถที่จะแอดลูกค้าได้นะคะ คุณจำเป็นจะต้องส่งลิงก์แล้วก็ QR code หรือส่ง Premium ID ให้กับลูกค้าจะดีกว่าค่ะ
ข้อที่ 7 ครับ เอกสารใบกำกับภาษีสามารถปริ้นออกมาได้ไหมคะ
ได้ค่ะ คุณสามารถปริ้นเอกสารเหล่านี้ได้เลยค่ะ
ข้อที่ 8 ครับ LINE OA มีแอดมินได้กี่คน
โอ้โหสำหรับใครที่ใช้บัญชี LINE OA นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าคุณสามารถเพิ่มแอดมินเข้ามาดูแลหลังบ้านได้สูงสุดถึง 100 คนเลยทีเดียวค่ะ
ครับ ข้อที่ 9 ครับ เราสามารถตั้ง Rich Menu ให้คลิกไปที่หน้าโปรไฟล์ได้ไหม
สำหรับใครที่อยากให้ลิงก์บน Rich Menu ไปบนหน้าโปรไฟล์นะคะทำง่ายมากๆเลยเพียงแค่คุณไปก๊อปลิงก์บนหน้าโปรไฟล์แล้วก็เอามาฝังบน Rich Menu เพียงเท่านี้ลูกค้าเข้ามาก็สามารถคลิกจาก Rich Menu ของคุณนะคะไปยังหน้าโปรไฟล์ได้เลย
ครับข้อ 10 ครับข้อสุดท้ายเปลี่ยนระยะเวลาของ Rich Menu ก่อนกำหนดได้ไหม
คุณสามารถเปลี่ยนระยะเวลาของแต่ละ Rich Menu ได้เลยค่ะ แต่ย้ำว่านะคะ Rich Menu สามารถ preview ได้ทีละ 1 Rich Menu เท่านั้นค่ะสำหรับใครที่มีคำถามนอกเหนือจากนี้นะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วโค้ชจะมาช่วยตอบคำถามทุกๆคำถามเลยค่ะ
การตลาดออนไลน์ไม่ยากถ้าเข้าใจค่ะ